Y baja tranquilamente las chicas.
เรื่องแปลกๆนี้
No, no, no asisten.
มันเกิดขึ้นในเมืองชิคลาโย ประเทศ
Yo he hablado con los seguridades,
เปรู บริเวณลานกว้างหน้าออฟฟิศแห่ง หนึ่ง
pero ellos me han dicho que no han visto nada más.
และช่วง เวลานั้นเป็นช่วงเวลากลางคืน
En un acercamiento la puerta de la barra estaba cerrada.
ขณะที่หญิงสาวคนหนึ่งกำลังเดินออกจากตัว อาคารมาและ
Ha sido completamente raro, extraño.
คุยโทรศัพท์ไปด้วยตามปกติ แต่เมื่อเธอได้หันหลังและกำลังจะเดินกลับเข้าไป
No sé, no hay explicación a esto.
เธอก็ ล้มลงอย่างแรงทันที คล้ายกับมีใครผลักเธอ ก่อนที่เธอจะคลานถอยหลังออกไปอย่างรวดเร็วและ ตื่นตระหนก
Claro, que sé que me dice de que
อย่างสุดขีด นอกจาก นี้
él es el que hace la verificación correspondiente, ¿no?
ยังเหมือนกับว่าเธอนั้น พบเจอบางสิ่งบางอย่างที่สุดแสนจะ น่ากลัวอีกด้วย
Pero no,
จนชายคนหนึ่งที่นั่งอยู่ในบริเวณ นั้น
de verdad que es
ต้องรีบเข้ามาช่วยเหลือเธอทันที
algo muy raro.
และคนอื่นๆก็ตามออกมา เพื่อให้การช่วยเหลือเธออย่าง
Hay gente que incluso lo ha grabado, pero
รวดเร็ว เพื่อนๆคิดว่าสิ่งที่หญิงสาวคนนั้นพบเจอ
en un acercamiento la puerta de la barra estaba cerrada.
มันคืออะไรกันครับ
Ha sido completamente raro, extraño. No sé, no hay explicación a esto.
เมื่อพูดถึงผีหรือวิญญาณ ตลอดจนเรื่องราวลี้ลับต่างๆที่เคยเกิดขึ้นมาบนโลกของเราแต่ละคนก็คงจะมีความเชื่อที่แตกต่างกันออกไปวันนี้กรุสยองจึงอยากพาเพื่อนๆทุกท่านไปรับชมคลิปถ่ายติดผีที่จะทำให้เพื่อนๆรู้สึกกลัวจนนอนหลับฝันดีตลอดทั้งคืนอย่าลืมเรียกวิจารณญาณมานั่งอยู่ข้างๆในระหว่างที่ดูคลิปนี้ด้วยหากใครที่กำลังดูคลิปนี้อยู่คนเดียวโปรดตรวจสอบให้แน่ใจว่า รอบๆตัวของท่านไม่มีบุคคลที่ไม่ได้รับเชิญมานั่งดูอยู่ด้วยกันด้วยความปรารถนาดี ผู้ใช้งาน Reddit ชื่อ Fuzzy Bun ได้โพสต์คลิปวิดีโอนี้ไว้ โดยที่ในคลิปมันก็ได้มีวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง ที่ได้เดินผ่านสนามเด็กเล่นในช่วงบ่ายของวันหนึ่ง โดยที่พวกเขาได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นซึ่งมันก็คือชิงช้าตัวหนึ่งที่สามารถแกว่งตัวเองไปมาได้เรื่อยๆโดยไม่ยอมหยุด ในขณะที่ชิงช้าตัวอื่นๆนั้นกลับนิ่งสนิท ที่น่าแปลกไปกว่านั้นก็คือ รอบๆบริเวณสนามเด็กเล่น มันก็ไม่ได้มีใครอยู่เลย และในระหว่างที่พวกเขากำลังเดินเข้าไปสำรวจดูให้ใกล้มากขึ้นนั้น ก็ได้พูดคุยกันไปด้วยความสงสัย และเหตุการณ์ทั้งหมดที่เกิดขึ้น มันก็ยังไม่สามารถหาคำอธิบายได้เลย นักท่องเที่ยวกลุ่มหนึ่ง พวกเขาได้เข้าพักโรงแรมที่ไม่เอ่ยชื่อในค่ำคืนหนึ่ง โดยที่ในระหว่างที่พวกเขา กำลังเดินไปตามทางเดินเพื่อจะเข้าห้องพักนั้น สมาชิกคนหนึ่งในกลุ่มก็ได้ถ่ายคลิปนี้ไว้ และเมื่อพวกเขาเข้าไปในห้องพัก ก็ได้เปิดไฟและสำรวจห้องไปตามปกติ พร้อมทั้งพูดคุยกันไปด้วย แต่พวกเขานั้นกลับสังเกตเห็นสิ่งผิดปกติ เมื่อมาดูคลิปนี้ภายหลัง เพราะในขณะที่พวกเขา กำลังเปิดประตูและเดินเข้าไปในห้องนั้น มันกลับมีร่างร่างหนึ่ง สวมเสื้อสีดำ ยืนอยู่ในห้องบริเวณผนังทางด้านซ้ายมืออยู่ก่อนแล้ว แต่ในคลิปนั้นจะเห็นได้ชัดเจน ว่าพวกเขานั้นเดินผ่านไปตามปกติ โดยไม่มีใครสังเกตเห็นร่างนั้นเลยแต่อย่างใด และไม่มีท่าทีตกใจหรือสะดุ้งแม้แต่น้อย แล้วมันก็คงจะไม่มีใครเข้าไปอยู่ในห้องนั้นก่อนพวกเขาแน่ๆ เพราะพวกเขาเองก็เพิ่งจะไขกุญแจและเปิดประตูเข้าไป เพื่อนๆคิดว่าชายคนนั้น คือใครกันครับ
Aired a paranormal TV show in Mexico.
นี่เป็นคลิปที่ได้รับการเผยแพร่ โดยรายการทีวีรายการ
The footage starts off normal enough, showcasing a large church full of people.
หนึ่ง ใน ประเทศเม็กซิโก โดยในคลิปเราจะเห็นคนกลุ่มหนึ่ง มารวมตัวกันเพื่อทำกิจกรรมในโบสถ์แห่งหนึ่ง และในระหว่างที่พวกเขาได้ร้องเพลงสวดมนต์กันอยู่ ก่อนที่ตากล้องนั้นจะได้ถ่ายรอบๆบริเวณไปเรื่อยๆ แต่แล้วอยู่ๆ เมื่อกล้องได้ถ่ายไปยังมุมหนึ่ง ที่สมาชิกในกลุ่ม กำลังร่วมทำกิจกรรมกันอยู่ ใกล้ๆหญิงสาวคนหนึ่ง มันก็ได้ปรากฏร่างสีขาวขึ้นมาอย่างชัดเจน โดยที่ร่างนั้น มีรูปร่างคล้ายกับคน และมีสีขาวสว่างจ้าออกมาอย่างชัดเจน แต่น่าแปลกที่ไม่มีใครสังเกตเห็นร่างนั้นเลยแต่อย่างใด ทุกๆคนยังคงทำกิจกรรมกันต่อไป เหมือนว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้น แน่นอนว่าเมื่อคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป มันก็ได้รับความสนใจเป็นอย่างมาก แต่ก็ยังไม่มีใครหาข้อสรุปเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้เลย ชายคนหนึ่ง เขาได้พาลูกสาวของเขาไปร่วมกิจกรรมในโบสถ์แห่งหนึ่ง และได้ถ่ายคลิปนี้ไว้ โดยที่ในคลิปนั้น เราจะเห็นว่าลูกสาวของเขาก็ได้ยืนปะปนอยู่ในหมู่เด็กๆ และมีพิธีกรคนหนึ่ง กำลังร้องเพลงกับเด็กๆอย่างสนุกสนาน แต่หลังจากนั้นอยู่ๆ มันก็ได้มีร่างร่างหนึ่ง ที่ดูคล้ายกับเป็นกลุ่มควัน มีลักษณะโปร่งแสง เคลื่อนที่ผ่านหน้าเขาไป และในตอนนั้น เขาก็ไม่ได้สังเกตเห็นสิ่งผิดปกติที่เกิดขึ้นเลยแต่อย่างใด และยังถ่ายวิดีโอไปเรื่อยๆจนคลิปนั้นจบลง ก่อนที่จะมาพบกับเรื่องราวดังกล่าวในภายหลังนั่นเอง แล้วเพื่อนๆล่ะครับ คิดว่าสิ่งที่ปรากฏในวิดีโอมันคืออะไรกัน เรายังอยู่กับชายคนเดิมที่ชื่อโจเซียวาเล่ โดยในคลิปนั้นมันเป็นค่ำคืนหนึ่ง ขณะที่เขากำลังนั่งพักผ่อนอยู่ในห้องนั่งเล่น และเขาก็ได้ถ่ายคลิปวิดีโอนี้ไว้ ก่อนจะพูดขึ้นว่า คุณยังอยู่ที่นี่ไหม แต่ยังไม่ทันที่เขาจะพูดจบ เก้าอี้ตัวหนึ่งที่อยู่ด้านหลังเขา มันก็ได้เคลื่อนที่ออกมาจากโต๊ะ และล้มลงได้เองอย่างน่าขนลุก มันทำให้เขาตกใจเป็นอย่างมากจนต้องรีบลุกขึ้น และเดินไปดูพร้อมทั้งพูดว่า คุณยังอยู่ที่นี่เหรอ
Still here?
แต่มันก็ไม่มีการตอบกลับใดๆเลย เขาจึงพูดต่อไปว่า ออกไปจากที่นี่
You still here?
ซึ่งเราก็ไม่รู้ว่าสิ่งที่เขาพบเจอ และบางสิ่งบางอย่างที่วนเวียนอยู่ในบ้านของเขามันคืออะไรกันแน่
Still here.
แต่ที่แน่ๆ มันต้องไม่ใช่สิ่งที่ดี แน่นอน
Still here. You still there? Still here? Still here? Are you still here? You still here? You're still here. Still here. Still here. Still here. Can you go? Leave? Leave, go. Disappear.
ก่อนจะจากกัน หากท่านชอบคลิปของเรา ก็อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe Facebook Fanpage กรุสยอง และ YouTube กรุสยอง เพื่อเป็นกำลังใจให้กรุสยองด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อน พบกันใหม่คลิปหน้า